เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้นะครับกลายเป็นข่าวเป็นคราวกันไปทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับคุณกานต์ทัศนะศิลปินชื่อดังครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปินดาวรุ่งอย่างน้องต้นข้าวสุปรียานั่นเองนะครับแน่นอนครับทุกคนว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่คุณกานต์ทัศนะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก็มีคนในวงการบันเทิงต่างๆครับที่ได้มีการมากดแชร์ข่าวออกไปครับรวมถึงบอสโจยมนินทร์ด้วยนั่นเองครับทุกคนบอสโจเนี่ยได้มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่ามีให้เห็นทั่วไปในยุคนี้ใครจะเจอก่อนแค่นั้นนั่นเองครับต้องบอกครับทุกคนว่าบอสโจเองก็โอ้โหผ่านมาเยอะมากๆครับกับการที่แบบเจอ เอฟ ซี แบบที่เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนานาครับบางคนก็เข้าไปปั่นป่วนบ้างบางคนก็คอมเมนต์หวังดีประสงค์ร้ายบ้างใช่ไหมครับทุกคนทั้งหมดทั้งมวลครับคุณกานต์ทัศนะเนี่ยก็ได้ออกมาเผยว่านะครับคอมเมนต์ดังกล่าวนี้อยากจะให้ทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่รอบข้างตัวศิลปินเนี่ยมีการตักเตือนบอกกล่าวอย่างจริงจังนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบน้องหรือว่ารักน้องครับทุกคนแต่ต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนว่าน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยตอนนี้คือมีชื่อเสียงมี เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไปทั่วประเทศเนาะก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะคุม เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยยากนะครับก็ไม่รู้ว่าคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยที่พาดพิงไปถึงคุณเปาวลีเนี่ยจะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับตัวจริงของน้องหรือเปล่าใช่ไหมครับทุกคนถึงแม้ยังไงนะครับว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมครับทุกคนก็ต้องมีการควบคุมนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อยู่รอบข้างน้องนั่นเองครับคุณกานต์ทัศนะก็เผยเอาไว้แบบนี้นั่นเองนะครับเมื่อวานนี้หลายคนได้เห็นข้อความของบอสโจยมนินทร์ที่มีการแชร์ข่าวออกไปแล้วหลายคนก็บอกว่าพ่อโจเองเนี่ยก็โอ้โหผ่านมาก่อนเช่นเดียวกันครับสำหรับการเจอคอมเมนต์ลบๆเหล่านี้หรือว่า เอฟ ซี ที่เข้ามานะครับพาดพิงศิลปินคนอื่นแบบนี้บอสโจเจอมาก่อนแล้วก็ปราบมาแล้วครับทุกคนนะครับและทุกวันนี้องค์กรของบอสโจเองครับทุกคนก็ถือได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้าไปปั่นป่วนอะไรต่างๆเนี่ยก็ลดน้อยลงครับเนาะก็ถือได้ว่าเป็นการที่แบบมีมาตรการต่างๆสำหรับคนที่เข้าไปคอมเมนต์หรือว่าจัดระบบระเบียบของทางด้านศิลปินต่างๆอันนี้ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโมเดลเนาะทุกคนให้ค่ายอื่นหรือว่าศิลปินท่านอื่นเนี่ยเอาเป็นตัวอย่างได้เนาะในกรณีของบอสโจยมนินทร์ครับวันในยุคนี้โอ้มีให้เห็นเยอะมากๆนะครับอยู่ที่ว่าใครจะเจอก่อนแค่นั้นนะครับหลายคนก็เข้าไปแซวพ่อโจนะเพราะพ่อโจเนี่ยเจอมาก่อนแล้วครับทุกคนกับคอมเมนต์แบบนี้เนาะเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับไม่ได้เกิดจากตัวศิลปินครับทุกคนไม่ได้เกิดจากตัวของน้องต้นข้าวสุปรียาเองครับเกิดจากคอมเมนต์ล้วนๆเลยครับทุกคนเพราะฉะนั้นคอมเมนต์เหล่านี้ก็อยากจะให้ เอฟ ซี แฟนคลับตัวจริงของน้องนี่แหละเป็นหูเป็นตานะครับทุกคนเป็นหูเป็นตาให้กับศิลปินครับถ้าเห็นคอมเมนต์แบบนี้ที่พาดพิงไปถึงน้องแล้วก็ไปต่อว่าศิลปินท่านอื่นอยากให้ทุกคนเนี่ยแคปไปแล้วก็เอาไปให้ผู้ใหญ่นะครับที่อยู่รอบข้างน้องได้ดูเนาะแล้วก็อาจจะเป็นการไปคอมเมนต์ว่ากล่าวตักเตือนคอมเมนต์นั้นๆอ่ะอันนี้วิมองว่าก็ในอนาคตก็อาจจะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของคุณกานต์ทัศนะครับทุกคนที่ได้มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสื่อมวลชนเมื่อวานนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ
อยากจะให้ผู้ใหญ่ฝั่งน้องอ่ะจัดการกับกลุ่ม เอฟ ซี พวกเนี้ยที่ออกมาแบบถ้าพูดภาษาบ้านเราคือปีนเกลียวกับศิลปินรุ่นพี่ต่างๆอ่ะแต่น้องจะไปได้ไกลหรือไม่ได้ไกลตอนนี้วินาทีนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวน้องเพราะน้องตอนนี้มีครบทุกอย่างทั้ง น้ำเสียงต่างๆมันอยู่ที่แฟนคลับล้วนๆสิ่งที่มันไม่พร้อมและสกัดขาน้องคือแฟนคลับกลุ่มแบบเนี้ยที่จะทำลายอนาคตน้องผมพูดอย่างนี้เลยก่อนที่จะเดือดขนาดนี้ตอนดึกนะฮะ คือก่อนหน้านี้หลายเดือนเราก็เคยโดนไปรอบหนึ่งแล้ว เราโดนมาว่าทำไม เอฟ ซี ถึงสู้น้องคนนี้ไม่ได้เราเรามาเจอที่มาคอมเมนต์พี่เราทำไมไม่เปลี่ยนจากพี่เปาเป็นน้องเขาอะไรเงี้ยอืมคำพูดพวกเนี้ยความจริงมันต้อง ตัวน้องเองและผู้ใหญ่ทางฝั่งน้องเองควรที่จะจัดการได้แล้วผมผมมองแค่นี้ครับควรที่จัดการอย่างเป็นจริงเป็นจังเพราะว่าตอนนี้ มันแทบจะไม่มีใครกล้าที่จะร่วมงานกับน้องเลยเพราะว่า ศิลปินแบบผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะคือ เอฟ ซี เขาลงหมดเลย ใครที่ไปงานกับน้องใครที่ขึ้นเวทีคู่กับน้องมีปัญหาหมดเลยมันกลับกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครอยากจะไปงานกับน้องเลยตอนนี้มันเป็นที่ เอฟ ซี ครับ คือตัวน้องอ่ะน้องเด็กทำงานหาเลี้ยงครอบครัวน้องไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่ด้วยความที่ว่าผมมองว่าผู้ใหญ่ที่ใกล้ตัวน้องไม่ว่าจะเป็นคุณครูน้องเลยต่างๆอ่ะเรารู้สึกแค่ว่าน่าจะจัดการให้หนาแน่น มากกว่านี้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ คนศิลปินในวงการรุ่นพี่หรือครูบาอาจารย์มองน้องว่าเป็นเด็กก้าวร้าวผ่านจากมุมมองจากแฟนคลับ เรารู้สึกแค่ว่าเอ้ยความจริงแฟนคลับมันเป็นหน้าเป็นตาของศิลปินมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการจัดการกับแฟนคลับเรายังไงให้มันเหลือคนประเภทอย่างนี้น้อยที่สุดผมยังไม่มีโอกาสได้เจอน้องเลยแต่ถ้ามีโอกาสได้เจอน้องก็เราเราไม่ได้มีความรู้ที่จะไปแนะนำขนาดนั้นแต่เราแค่อยากจะถ้าเราพูดได้เราอยากจะพูดว่าเอ้ยความจริงอ่ะอยากจะให้ผู้ใหญ่ฝั่งน้องอ่ะจัดการกับกลุ่ม เอฟ ซี พวกเนี้ยที่ออกมาแบบถ้าพูดภาษาบ้านเราคือปีนเกลียวกับศิลปินรุ่นพี่ต่างๆอ่ะเพราะว่าค่อนข้างเยอะพี่ๆหลายๆศิลปินก็ทักมาว่าผมกลายเป็นเหมือนตัวแทนว่านที่แบบกล้าพูดเพราะตั้งแต่ผมพูดไปผมพูดตามตรงเลยว่ามีแต่คนเห็นด้วยกับผมเพราะว่าเราพูดในมุมมองของความจริงเราไม่ได้ไปพูดว่าน้องผิดเฮ้ยน้องนิสัยแย่เราไม่เคยไปพูดถึงน้องเลยเราพูดในมุมมองของอ่า part ของแฟนคลับของน้องสิ่งที่ผมพูดมันผมว่ามันเป็นความจริงมันเป็นความจริงที่ที่เราเห็นแล้วก็พี่ๆศิลปินในวงการโดนเยอะ ผมอ่ะ รักในเสียงน้องนะเพราะผมก็ติดตามน้องมาตลอดตั้งแต่น้องประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเราอยากให้ศิลปินแบบเนี้ยไปได้ไกลเพราะผมเห็นข้อดีของน้องตรงหนึ่งคือว่าเราไม่เห็นศิลปินลูกทุ่งที่ปิดวิกแล้วคนเยอะมากขนาดนั้นจนล้นสังกะสีในในเพลงลูกทุ่งภาคกลางเราไม่เห็นแล้วเราจะเห็นแค่เป็นลูกทุ่งอีสานใช่เรารู้สึกแค่เฮ้ยเนี่ยมันคือแบบถ้า ถ้าทำน้องดีน้องคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่น่าจับตามองแต่น้องจะไปได้ไกลหรือไม่ได้ไกลตอนนี้วินาทีนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวน้องเพราะน้องตอนนี้มีครบทุกอย่างทั้ง น้ำเสียงต่างๆมันอยู่ที่แฟนคลับล้วนๆคือเขาก็โดนแบบว่าบางคนเขาก็ขึ้นได้ขึ้นก่อนก็โดนด่าว่าเอ้ยทำไมไม่ให้ศิลปินที่เขารักขึ้นก่อนทำไมต้องขึ้นหลังพอขึ้นหลังปุ๊บทำไม คนอื่นออกหายหมดเลยคนรอดูน้องเพราะว่าคนถ้าคนแก่เขารอดูน้องเนี่ยเขารอไม่ไหวเขาก็กลับก่อนซึ่งผมมองว่ามันอยู่ที่เจ้าภาพ อย่างที่ผมได้แชร์ไปว่าเฮ้ย ถ้าคุณอยากจะดูขนาดนั้นน่ะคุณหาเงินจ้างน้องมาร้องเพลงให้ฟังเองที่บ้านเลย เออมันแค่แค่นั้นเองอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าคุณไปดูที่อื่นคุณต้องเคารพการตัดสินใจของเจ้าภาพที่เขาว่าจ้างมาคุณใช่ครับคุณต้องให้เกียรติคุณจะไปคอมเมนต์ต่างๆนานาว่าเอ้ยทำไมไม่เปลี่ยนจากศิลปินคนนี้เป็นเด็กของตัวเองแล้วคือศิลปินของตัวเองดันแตะไม่ได้แต่ทำไม คุณถึงไปแตะศิลปินคนอื่นได้ผมผมร่วมงานได้ผมไม่มีปัญหาผมผมไม่กลัวเลยถ้าผมกลัวผมไม่ออกมาขนาดนี้อันนี้อันนี้น่าเป็นกรณีศึกษาเรารู้สึกว่าศิลปินเบอร์ใหญ่ๆโดนเยอะมากโดนแทบจะทุกคนแต่ไม่มีใครจัดการกับกลุ่มแบบนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นผมเหมือนเป็นกระบอกเสียงดีกว่า ผมเหมือนเป็นกระบอกเสียงว่านับต่อจากเนี้ยอยากให้ทางผู้ใหญ่ของน้อง คัดจริงๆคัดในที่นี้คือ ถ้าพูดภาษาบ้านคืออบรมกันจริงๆเลยอะว่าเอ้ย เอฟ ซี จะต้องเป็นยังไงคือเราจะ เอฟ ซี ของน้องจะมาเม้นบอกผมว่า มันมีแต่พวกแอคปั่น แอคปั่นที่จะจ้องทำลายน้องเหรียญมันมีสองด้านผมก็เลยตัดสินใจตอบกลับไปว่าเหรียญมีสองด้านก็จริงแต่ทำไมถึงแสดงด้านนี้บ่อยเหลือเกิน ถูกต้องไหมครับเหรียญมีสองด้านด้านดีทำไมมันน้อยกว่าด้านลบ ใช่ผมงงแค่นี้คือน้องเป็นคนที่มีความสามารถ ต้องยอมรับอย่างนี้น้องเป็นคนมีความสามารถและน้องเป็นคนที่เสียงดีมากอันนี้เราไม่ติดน้องมีพร้อมทุกอย่างแต่ตอนนี้สิ่งที่มันไม่พร้อมและสกัดขาน้องคือแฟนคลับกลุ่มแบบเนี้ยที่จะทำลายอนาคตน้องผมพูดอย่างนี้เลยผมกล้าพูดอย่างนี้เลยน้องจะไปไหนได้ไม่ไกลเลยถ้ายังมีแฟนคลับกลุ่มแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้ารักน้องจริงสนับสนุนน้องลดซะทิฐิบางอย่างมันไม่มีใครดีไปซะทั้งหมดมันไม่มีศิลปินทุกคนผม ก็ไม่ได้ดี เราไม่ได้แบบ perfect ไปซะทุกอย่างมันไม่มีใครดีเลิศเลอก่อนกว่าใครทุกคนมีอิริยาบถเอกลักษณ์ของแต่ละคนเพราะฉะนั้นผมมองว่า ให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่าเคารพการตัดสินใจของแต่ละพื้นที่ไม่ว่าคุณจะขึ้นก่อนขึ้นหลังไม่ว่าคุณจะไปไหนต่างๆผมเชื่อว่าตัวน้องอ่ะทำถูกแล้วตัวน้องทำดีแล้วแต่แฟนคลับตอนนี้ทำไม่ถูกมีคอมมีคอมเมนต์มาแล้วไอ้การอิจฉาเด็ก ผมก็เลยว่า ผมศึกษามารอบด้านผมเห็นหมดแล้วผมนั่งอ่านทุกกระบวนการนะครับผมนั่งอ่านแทบจะทุกคอมเมนต์ผมถามคำหนึ่งว่าในพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ย ผมจะไปอิจฉาเด็กทำไม เด็กเกิดใหม่วงการลูกทุ่งเกิดใหม่ ยิ่งดีเพราะอะไรเพราะผมอย่างที่ผมเข้ามาในพื้นที่ของแกรมมี่โกลด์ผมตั้งใจที่อยากจะพัฒนาลูกทุ่งภาคกลางให้มันกลับมา mass อีกครั้งเพราะฉะนั้นบุคลากรเหล่านี้เด็กเหล่านี้ ยิ่งเขาเกิดขึ้นมาแบบมีคุณภาพยิ่งดีผมมองว่าเฮ้ยถ้ายิ่งน้องเกิดโตขึ้นมาแล้วผมถามจริงนะ ผมแบบเนี้ยผมจะไปอิจฉาน้องทำไมผมจะไปแทนน้องได้เหรอผมก็แทนไม่ได้แล้วน้องจะมาแทนผมมันก็แทนไม่ได้อีกครั้ง
บางคนบอกว่าเราหิวแสงอะไรเงี้ย
อืมใช่ครับหิวอยู่แล้วผมขายคอลลาเจน ใช่ผมขายคอลลาเจนแพมิโกครับผมผมเป็นผลิตภัณฑ์ของผม
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดขนาดแฟนผมโพสต์บอกเลิกมันก็คอนเทนต์นะนะทุกคนหิวแสงแล้วฮะเรามีแสงในตัวของเราเองอยู่แล้วแต่ว่าแสงของเราคือแสงต้องถูกและควร
ไม่แล้วอย่างตอนที่อ่านว่าไอ้อิจฉาเด็กนี่เราเป็นไงมือสั่นหรือยัง
มือสั่นกำลังจะกดพิมพ์แล้วอะไรโกรธแล้ว แต่ผมกลัวแม่และครอบครัวโทรมาด่าบอกว่าพอแล้วลูกพอแล้ว
อ๋อใจเย็น
นะครับผมก็เลยแบบว่าเออยับยั้งไว้ก่อนตอนแรกผมมีอีกอย่างหลายอย่างเลยที่จะโพสแต่เรารู้สึกว่าเราเหยียบไว้แค่นี้พอแล้ว
แสดงว่าสิ่งที่การพูดวันนี้เราแค่รู้สึกว่าเราเป็นห่วงอนาคตของน้องนักร้องคนนั้น
ใช่ครับเพราะว่าผมยังพูดกับคนรอบข้างอยู่เลยว่าผมยังพูดกับศิลปินครูบาอาจารย์อยู่เลยว่า ต้นข้าวเป็นคนที่มหัศจรรย์มาก คือผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมขอฝากไว้เลยนะอีกอย่างหนึ่ง อย่าเอาน้องไปเปรียบเทียบกับครูเพลงชั้นครู อย่าหยุดให้น้องได้เดินทางในสิ่งที่น้องเป็นพอทุกคนรอบข้าง ศิลปินต่างๆ เอฟ ซี ต่างๆมองว่า น้องเป็นตัวตายตัวแทน น้องก็จะเป็นตัวตายตัวแทนอยู่แค่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นบอกน้องเลยว่าสิ่งที่น้องเป็นรักในสิ่งที่น้องเป็นดีที่สุดให้น้องได้เป็นในสิ่งที่น้องได้เป็น คือเด็กอะครับพอเด็กในวัยนั้นอะมันช่วงแบบกำลังโต น้องก็กำลังสับสนอยู่ว่าเอ้ยน้องจะไปในทิศทางไหนในวงการพอมัน fever ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่น้องเป็นอะมันดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่ายัดเยียดความเป็นคนอื่นให้น้องให้น้องได้เดินทางและหาประสบการณ์หาเอกลักษณ์ให้เป็นของตัวเองให้ได้เยอะที่สุด
เมื่อกี้